สวัสดีครับเพื่อนๆชาว Honda Lead 125 ครับ Thailand นะครับแล้วก็เพื่อนๆชาวมอเตอร์ไซค์2ล้อทุกคนนะครับ วันนี้นะครับพบกับช่อง Ron Mai Loong Channel อีกครั้งนะครับ วันนี้นะครับ คุณลุงนะครับผมมีความยินดีมากนะครับที่สามารถ ป้ายยา ญาติพี่น้องได้1คันนะครับ <laughs> ก็คือออก Honda Lead Elite มาแล้ว1คันนะครับเป็นสี อะไรเดี๋ยวเราไปดูกันนะครับ จะตรุษจีนพอดีนะครับเพิ่งได้รถมาวันนี้สดๆร้อนๆเลยนะครับเลยเอารถ รีบเอารถมาให้เพื่อนๆทุกคนได้ชมกันนะครับขอทุกท่านพบกับนะครับ Elite นะครับ Elite สีแดงแรงฤทธิ์นะครับจะถูกจะแพงแดงไว้ก่อนนะจ๊ะ เป็นไงครับ รถ Elite สีแดงสวยไหมครับ นะครับElite สีแดงนะครับอันนี้นะครับเป็นตัว ปัจจุบันนี่แหละครับเพิ่งออกมาปี 2022 นะครับก็คือตัวเดียวกับอีสีขาวที่ผมใช้อยู่นะครับแต่ตัวนี้ก็คือ Lead นะครับจะบอกไว้ก่อนมันจะมีอยู่3สีนะครับคือสีแดง ตัวนี้นะครับกับสีขาวที่ผมใช้อยู่นะครับแล้วก็สีดำนะครับตัวนี้เป็นสีแดง แดงเลือดนกนะครับให้เพื่อนๆดูเลยนะครับมันจะเงาเงา มุกๆนะครับมันเป็นแดงเลือดนกแดงเหมือน Honda Wave อะครับ เราเพิ่งออกมาจากศูนย์เลยนะครับ ตัวนี้นะครับซื้อจบอยู่ที่ 57,000 บาทนะครับ ก็ จบที่ราคานั้นเลยนะครับ 57,000 ก็เดี๋ยว นะครับยังไงก็เดี๋ยววันนี้จะมารีวิวอีกรอบนึงนะครับแต่เป็นสีแดงนะครับมันก็ข้อมูลเหมือนกันแหละ แต่ก็คือเพื่อนๆบางทีอาจอยากจะสนใจสีแดงเนาะ ก็เดี๋ยวจะให้ดูสีชัดๆเลยนะครับ พร้อมกับรีวิวเบื้องต้นไปนะครับ เพราะว่าคันนี้เดิมนะครับจะได้เห็นอุปกรณ์เดิมๆที่ติดรถมา เลยนะครับเพราะว่าอีสีขาวของผมมันไม่เดิมมันแต่งนู่นแต่งนี่เยอะแยะมากมาย นะครับตรงนี้รกๆมากเลย นะครับก็เดี๋ยวเริ่มจาก เอาวันนี้รีวิวรถใหม่เนาะตื่นเต้นจัง <laughs> เริ่มจากข้างหน้าเลยนะครับ ข้างหน้าของตัว Honda Lead 125 ตัวนี้นะครับเป็นไฟหน้าแบบมงกุฎนะครับนี่นะครับ มงกุฎนะครับคล้ายๆกับ Honda Wave ตัดด้วยคิ้วโครเมียม นะครับตัวนี้เป็นรูปตัว V ตรงนี้เราสามารถติดชิลได้นะครับเป็นชิลของเวียดนามถอดตัวนี้ออกแล้วใส่ชิลได้นะครับจะเห็นได้จากของผมเดี๋ยวผมซ้อนรูปให้ดูนะครับ แล้วก็ ไฟ LED ของเขานะครับเดี๋ยวผมเปิดให้ดู ไฟ LED ของ Honda Lead ตัวนี้นะครับจะมีอยู่ข้างในนะครับ1ดวงนะครับบวกกับไฟสูงตรงนี้ มีไฟสูงนะครับ สว่างมากนะครับที่มันสว่างมากอย่างนี้ก็เพราะว่าเขาจะมี มุมของ โคมเพชรนะครับสว่าง สว่างเลยนะครับแล้วก็สูงด้วย นี่นะครับ ไล่ลงมานะครับก็จะเจอเป็น ไฟหรี่นะครับเหมือนเดิมครับไฟหรี่ ทรงยาวๆนะครับสองฝั่งนี้ นะครับ เป็น LED ทั้งเส้นเลยนะครับ สองเส้นนะครับ ส่วนไฟเลี้ยวของ Lead นะครับ ยังเหมือนเดิมนะครับก็ยังเหมือนเดิมก็ยังเป็นแบบไส้นะครับทั้งซ้ายและขวา ไส้ดีครับเพราะเปลี่ยนง่าย ถ้า LED เปลี่ยนเงี้ยต้องเข้าศูนย์อย่างเดียวนะครับ แล้วก็ไล่ลงมาเรื่อยๆนะครับก็เป็นชิ้นงานโครเมียมตรงนี้หน้าเขาจะคล้ายๆกับ PCX นิดนึงนะครับ PCX มองให้เป็น PCX นะครับ ผมว่าสวยดีสีแดงแม่งแบบ นั่นเป็นเงาอ่ะ เป็นมุกๆเลยนะครับ แล้วก็ไล่ลงมาเรื่อยๆนะครับ ไล่ลงมาเรื่อยๆไล่ลงมาเรื่อยๆนะครับก็จะเจอกับ ระบบ ไอ้แสบเอ้ย สวัสดีครับก่อน
สวัสดีครับ สวัสดีครับ
สวัสดีครับชื่ออะไรครับ
พี่ฟ้าครับ
เคาะอยู่นั่นน่ะ หาเลขเหรอ
เป็น
แข็งไหม
แกง
อันนี้ Honda
เป็น
แข็ง
แกง
แข็ง
เป็นบอย
ก็ นะครับเดี๋ยวไล่มาถึงระบบคอมไบเบรกนะครับตัวนี้
เบ
ใช่เบรกลูกเบรกอันนี้รูปผมเองนะครับ อันนี้คือคอมไบเบรกนะครับไล่มาเรื่อยๆเปิดไฟอยู่เพราะยังมีเปิดไฟอยู่
ไม่ปัจจัย เหมือน
ก็ตัวนี้เป็น combine brake นะครับ combine brake รอบที่100แล้วพูดไม่จบพอที combine brake เคาะอยู่นั่นนะเคาะหาอะไร แข็ง
แกกู แกปะ
แข็งนี่เป็นเบรกนะครับ combine brake หน้าที่ของ combine brake ก็คือเวลาเราเบรกหลังนะครับเบรกหน้าเขาก็จะช่วยเบรกด้วยนะครับซึ่งเป็นยี่ห้อเดียวนะครับใน Honda ที่มีนะครับผม แล้วก็ไล่มาก็เป็นโช้คนะครับ แล้วก็ตัว Honda Lead ตัวนี้ แข็ง Honda Lead ตัวนี้นะครับจะใช้ยางล้อหน้า12นิ้วนะครับยางเดิมติดรถจะเป็นของ IRC นะครับ Urban Made in เวียดนามนะครับรัดด้วยยาง 90 90/12 นะครับผมแล้วก็ปั๊มเบรกใช่ยางลง
ไม่
มีย
งาน
างรถ
นั่น
ใช่แล้วก็ดิสเบรกนะครับ แล้วก็ปั๊มด้วยเบรกนิชิน
ปัน
วันนี้เราจะมารีวิวรถกันนะครับ
ยุย
ด้วยเด็ก3ขวบ แข็งป่ะ แข็งป่ะ เคาะดิเคาะ เยี่ยมป่ะเยี่ยม เยี่ยม <laughs> นะครับแล้วก็ เดี๋ยวเราก็มาดูตรง cockpit นะครับ ไหนเราขึ้นมาดิ ขึ้นมาดิขึ้นมาดิเดี๋ยวเราจะรีวิวโดย เด็ก3ขวบนะครับนั่งนี่ พอมันขึ้นมาปุ๊บมันก็จะจับเลยนะครับ เห็นไหมครับ จับ ข้อดีของ Honda Lead นะครับ เด็กน้อยสามารถวาง ขาได้นะครับ <laughs> ชอบนะครับพอวางเสร็จปุ๊บเราก็สามารถพามันขี่ร่อนไปร่อนมาได้นะครับเมื่อกี้ร่อนมาแล้วรอบหนึ่ง เดี๋ยวเรามาดูส่วน เราจะลงงี้เลยเหรอ เรามาดูส่วน cockpit นะครับไมค์ของ Honda Lead นี่คือเดิมๆเลยนะครับ ไม่มีชุดแต่งไม่มีบาร์ไม่มีอะไรเลยนะครับ กระจกนะครับเป็นทรงอย่างนี้นะครับโบราณโบราณคล้ายๆกับ Honda Wave นะครับแล้วก็ ไล่มาที่ ส่วน cockpit ตรงนี้ ไมค์ของเขาจะมี เดี๋ยวเราปิดก่อน เวลาเราเปิดนะครับฟึบ เขาจะกวาดหนึ่งทีนะครับเป็นอนาล็อกผสมดิจิตอลนะครับผม ตัวนี้ก็จะมีบอกไฟสูง ตรงนี้ไฟสูงแล้วก็ตัว idling stop นะครับ ตัวหม้อน้ำนะครับบอกว่าหม้อน้ำเครื่องร้อนหรือเปล่าอะไรอย่างนี้นะครับ แล้วก็ไฟเลี้ยวอยู่ตรงนี้ซ้าย แล้วก็ขวา นะครับ ส่วนตรงนี้เป็นไมค์ดิจิตอลนะครับบอกทริปน้ำมันเอ้ยบอกอะไรวะลงก่อน
งดก่อน
ลงก่อน <laughs> ลงก่อน บอกน้ำมันนะครับว่ากี่ขีดแล้วตรงนี้จะมี6ขีดเต็มถังนะครับ เดี๋ยวพ่อเฮียมิน พูดก่อน
มีน้ำมัน
แล้วก็ วัดกิโลนะครับว่าวิ่งไปแล้วทั้งหมดกี่กิโล <laughs> แล้วก็วัดทริปนะครับได้แค่ทริปเดียวนะครับทริป A แล้วก็บอกเวลาแค่นี้นะครับรุ่นนี้จะไม่บอกว่า ค่าเฉลี่ยได้เท่าไหร่นะครับจะบอกแค่ 3-4 อย่างนี้เองน้อยมากเลยนะครับ แล้วก็ส่วนตัวไล่ลงมาก็จะเป็นช่องเก๊ะเก็บของนี่ ช่องเก๊ะเก็บของตัวนี้ก็จะมี ตัว power outlet นะครับสามารถชาร์จ
เก็บก่อนนะ
เก็บของเปิดก่อน ให้เขาดูก่อน
เก็บก่อน
ล้วงเข้าไปดิ
นั่นก็ไป
เห็นไหมช่องนี้ก็ยังมีช่องเก็บของครับตรงนี้เราสามารถหยิบ ใส่มือถือได้ ใส่มือถือได้ไหนใส่มือถือดิ เปิดก่อนใส่มือถือลงไปดิ ใส่ลงไปเลย ปิด เยี่ยมไหม เยี่ยมป่ะ เยี่ยมก่อน เยี่ยม
ก่อน
เอาออกเอาออกเอามือถือออกมาดิ เอาออกมา ปิดเยี่ยมป่ะ
เยี่ยม
เยี่ยม เสร็จไหมเนี่ยกู แล้วจะลงอย่างนี้เลยเหรอวะ ถึงไหนแล้วตรงนี้นะครับเราสามารถ ชาร์จมือถือได้นะครับซึ่งจะต่างจาก Honda Click จะไม่มีตัวชาร์จแบตนะครับแล้วก็ตรงนี้สามารถใส่น้ำขวดได้ถึง1ขวดเลยนะครับ
แต่เนี่ย
ปิดก่อนปิดก่อนปิดให้พ่อก่อน โอเค เดี๋ยวต่อไปไล่มานะครับตรงนี้ก็จะเป็นที่ เป็นตะขอนะครับ
ขอ
ตะขอ
ขอ
ไว้แขวนพวกของกินพวกข้าวแกงเป๊ปซี่อะไรเงี้ยนะครับ แล้วก็ไล่มาที่กุญแจนะครับ กุญแจ Honda Click นะครับก็จะเป็นระบบโบราณ100 ปีนะครับซึ่งข้อดีของเขาก็คือ เราสามารถปั๊มเก็บไว้ได้นะครับแล้วก็ประหยัด นะครับผมส่วนตรงนี้ก็ไม่มีอะไรนะเติมน้ำมันเดี๋ยวเรามาดูช่องเติมน้ำมันก่อน ให้พรีเซนเตอร์กดปุ่มก่อนกดปุ่มตรงนี้กดนี่ กดเลยอุ้ย ไหนกดอีกทีดิเดี๋ยวก่อนอย่าเพิ่ง กด อุ้ย เห็นไหมครับช่องเปิดน้ำมันเด็ก3 ขวบยังเปิดได้เลยครับตรงนี้เราสามารถเติม E20 ได้นะครับ91 95เติมได้หมดเลย ถังน้ำมันบรรจุถึง6 ลิตรนะครับตัวนี้สามารถวิ่งทางไกลได้นะครับกับการเติมน้ำมันแค่ครั้งเดียว
กดได้ดู
เปิดใหญ่เลยเปิดสนุกใหญ่เลย ปิด
ปี
พอยัง
พอแล้ว
นะครับพอแล้วเนาะตรงนี้ก็เป็นปุ่มสตาร์ทนะครับอันนี้เป็นแต่ แต่ดังมากเลยไม่ต้องบีบหรอก
เจียน
ใช่นะครับแล้วก็ ตัว Honda Lead สีแดงนะครับ floorboard ตรงนี้เขาจะเป็นสีดำนะครับ เบาะก็สีดำนะครับเบาะยังไม่ได้แกะพลาสติกออกเลยแล้วก็คันเร่ง ตัวปลอกมือนะครับก็จะเป็นสีดำทั้งคู่เลยนะครับ แล้วก็ไล่มาถึง ตรงเครื่องยนต์ของ Honda Lead 125 ตัวนี้นะครับปัจจุบันที่ใช้อยู่ก็คือตัว 125 cc นะครับบวกกับการมีหม้อน้ำ นะครับเครื่องนี้จะเป็นเครื่องของ Honda Click หมดเลย นะครับสายพานชามเม็ดทุกอย่างเป็นของ Click หมดเลยนะครับที่ผมเคยดูรีวิวมาแต่จะต่างกันตรงที่ หม้อกรองอากาศนะครับหม้อกรองตัวนี้ จะ รูปแบบคนละแบบกับคลิกนะครับแล้วก็การถอดก็จะติดชุดสีตรงนี้นิดนึงนะครับแกะยาก เราสามารถถอดได้ก็คือเราต้องถอด U-box ต้องยก U-box ขึ้นนะครับเราถึงสามารถเปลี่ยนกรองอากาศได้นะครับแล้วก็ ตัวนี้เป็น ESP นะครับ ESP อยู่นะครับไม่ใช่ plus แล้วก็ข้างหลังก็จะมีโช้คนะครับเป็นโมโนโช้ค โช้คนี่จะเป็นโช้คของยี่ห้อโชวะนะครับ ล้อนี่ก็จะเอ็นไกลนะครับมียี่ห้อเหมือนกันหมดเลย โช้คก็ดีอยู่นะผมว่าผมใช้อยู่ก็ไม่มีปัญหาอะไร ยางเดิมๆ ผมว่าก็ใช้ได้อยู่นะผมไปมาหลายที่หลายทริปก็ไม่มีปัญหาอะไรมากมายใช้ไปก่อน แล้วก็ไล่มาถึงตรงบังโคลนหลังนะครับเช่นกันนะครับตัวหลีดสีแดงนะครับ เขาจะมาด้วยบังโคลนสีดำนะครับบังโคลนสีดำ floorboard สีดำแล้วก็ปลอกแฮนด์สีดำนะครับเพื่อตัดกับสีแดงของรถ เดี๋ยวเรามาดูไฟท้ายกันนะครับช่วงท้าย นี่ครับช่วงท้ายของ Honda Lead ก็จะเป็นไฟ LED สีแดงเช่นกันนะครับเป็นหลอด LED นะครับ ส่วนไฟเลี้ยวจะเป็นไส้อยู่นะครับ เรามาดูกันนะครับไฟเลี้ยวจะเป็นหลอดไส้อยู่นะครับ ปิดก่อน ส่วนเวลาเบรกนะครับไฟเบรกเขาจะ ไฟเบรกจะอยู่ข้างล่างนะครับเป็นดวงดวง LED เช่นกันนะครับ แล้วก็ ข้อดีของ Honda Lead 125 ตัวนี้เช่นกันนะครับแหลกท้ายเหล็กกันตกเขาจะมีขนาดใหญ่มากนะครับซึ่งตรงนี้เราสามารถติดกล่องได้เลยนะครับ โดยที่เราไม่ต้องซื้อเหล็กกันตก เหล็กตะแกรงเพิ่มมานะครับเราสามารถใส่จานแล้วก็ยึดน็อตติดกล่อง ได้เลยนะครับ ข้อดีของเขาคือ ติดได้เลยไม่ต้องซื้อเพิ่ม ไล่มาฝั่งนี้นะครับ ก็จะเป็น ล้อขนาด10นิ้วนะครับของ IRC Urban Master ซึ่งล้อก็เป็นยางของเวียดนามเช่นกันนะครับ Made in เวียดนาม เห็นไหมครับไม่เป็นเวียดนาม แล้วก็ตรงนี้นะครับ ท่อ เดี๋ยวผมให้ฟังเสียงเครื่องรถใหม่ๆเลยเนาะ เนี่ยท่อเสียงนุ่มๆนะครับผมแล้วก็ตัวนี้ ผมฝากบอกเพื่อนนิดนึงนะครับตัวฝาครอบท่อตัวเนี้ย เห็นเพื่อนในกลุ่มอ่ะวิ่งไปแป๊บนึงก็หลุดหล่นหายไปเลยระหว่างทางยังไงก็ ระหว่างขี่ก็หันมาดูนิดนึงครับว่าของเราหายไปหรือเปล่าเพราะอะไหล่เบิกยากนิดนึงรถยังใหม่อยู่ นะครับส่วนตรงนี้มีหม้อน้ำนะครับ วิ่งทางไกลได้หายห่วงนะครับผม แล้วก็ไล่มาเรื่อยๆจนถึง ฟอร์บอร์ดตรงนี้ ตัวที่พักเท้านะครับ ก็ตัวนี้ปกตินะครับ ดึงลงมาไม่เหมือนแกนนะครับแกนต้องตบเอาตัวนี้สามารถดึงลงมาได้เลย แต่คนซ้อนอ่ะมันจะมีปัญหาตรงคนซ้อนอ่ะ มันไม่ล็อกอะครับ มันตบไปแล้วมันไม่ล็อกไง คนซ้อนก็ยังงงอยู่นิดนึงนะครับ แต่ก็ไม่เป็นไรหรอก แล้วก็เนื้อที่นี่วางการวางฟอร์บอร์ดนะครับ แน่นอนครับรถแม่บ้านครับ ฟอร์บอร์ดเขาจะมีขนาดใหญ่ เห็นไหมครับ เราสามารถขี่ได้โดยไม่ติด โล่งๆเลยครับ ห่างกัน เยอะ นะครับเด็กสามารถซ้อนตรงนี้ได้สบายนะครับขี่ในเมือง แล้วก็ส่วนข้อมูลเทคนิคต่างๆนะครับก็เดี๋ยวไปดูกันใน ช่องอื่นๆแล้วกันนะครับช่องผมคือรีวิวแบบเน้นการใช้งานจริงๆนะครับ ถ้าเพื่อนๆติดตามผมนะครับจะเห็นว่าสีขาวของผมใช้มาแล้ว 7,000 โลแล้วก็ไม่มีปัญหาอะไรเลยนะครับมันเป็นรถที่ทนมากเลยนะครับ ครับผมยังไงก็ขอบคุณนะครับวันนี้ที่เข้ามาติดตามรับชมการรีวิวของ Honda Lead สีแดงนะครับอีกหนึ่งคันในสมาชิกในครอบครัวนะครับ ก็ กด Subscribe นะครับเพื่อเป็นกำลังใจให้อีลุงอีลีดนะครับ ว่างวดหน้าเราจะมารีวิว Elite คู่กับรถอะไรอีกแล้วก็ Elite คันนี้ Elite สีขาวครับจะพาเพื่อนๆไปเที่ยวที่ไหนล่อนไปไหนอีกนะครับขอบคุณครับ แล้วเจอกันโอกาสหน้าครับขอบคุณมากครับสวัสดีครับ บ๊ายบาย